โซ่ด้วยนะเนี่ย นี่ก็โซ่
เดี๋ยวเว้ย หัวเข่าเฉียวหัวกระบาลเลย
เอาไง เอาไง เอาไง
ยาบ่ยามันจะแก้
เก็บแต่บิวถอดไปแล้วอันนึงนั่นน่ะที่มันติดอยู่น่ะ
ขี้กาก
นี่อะไรเนี่ย ผิวแตก ผ้ากำปั้น
เช็ดด้วยเสื้อ
คุยอีก เสนอข่าวเรื่องอะไร หืม
เปลี่ยนคันแล้วนะ เดี๋ยวคันเล็กกว่านี้อีก
คุยสิ
เต่าโต๊ะ
มาบิวมาอยู่ข้างล่างข้างล่างนี่สิไปอยู่บนหัวน้องนั่นไง
เต่าโต๊ะ เต่าโต๊ะ เดี๋ยวพูดตามพี่ แต่ นั่นไง